ด อย่านะนิว
คุณแต่งงานกับฉันเพราะรักฉันจริงๆ หรือเพราะสร้อยนี่
ทำไมที่ตรงนี้รู้สึกคุ้นๆ เหมือนเคยมา คุณมิทีน
คุณพอลล่า
คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
ผมชอบมานั่งที่นี่ มันทำให้ผมคิดถึงใครคนหนึ่ง
คิดถึงใครเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้ แต่แปลกจัง ผมรู้สึกผูกพันกับคุณ เหมือนรู้จักกันมาหลายภพหลายชาติ
แปลกจริง ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ผิดไหม ถ้าผมจะทำตามใจตัวเอง
มิทีน
นิว
นั่นมันสร้อยของฉันนี่
นั่นสร้อยของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันทำหายเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว
งั้นแสดงว่าคุณคือผู้หญิงที่ผมตามหา ไม่น่าล่ะ ผมรู้สึกผูกพันกับคุณ นิว ถอดสร้อยคืนเข้าไป ในที่สุดผมก็เจอผู้หญิงที่ผมตามหามาทั้งชีวิต
มิทีน แต่คุณแต่งงานกับฉันแล้วนะ
ผมไม่เคยมีความสุขเลย คุณยอมรับเถอะนะ เราไม่ใช่เนื้อคู่กัน
แต่คุณจะทิ้งฉันกับลูกไปเหรอ กลับบ้านกับฉันเถอะนะ กลับไปหาลูกของเราเถอะนะมิทีน
คุณกลับไปหาลูกหาเมียคุณเถอะ ชาตินี้เราคงเจอกันช้าไป
ทุกคน นี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจ๊นกแนะนำ เอ้า พร ไม่ได้เจอกันนานเลย อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องคุยกัน ต้องคุยกัน ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวขอเจ๊นกลงไลฟ์ก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆ นะจ๊ะ โอ้โห ตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ไลฟ์สดไม่มีสะดุด ออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก เป็นไงบ้างพร ทำไมหน้าดูเครียดๆ
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันมันโง่เอง
ตายแล้ว มามามา นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ย ลูกเล่นไม่ได้ค่ะ เล่นไม่ได้ น้องคะ มาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดา อย่าดื้อลูก
ป้า โอ้ย หนูเล่นไม่ได้ลูก เล่นไม่ได้ โอ้ย ตัวเอง มาดูลูกหน่อยค่ะ น้องดื้อมากเลย
นาดา
ว้าย ตายแล้วนก โทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะ เครื่องนี้แข็งแรงทนทาน กันน้ำกันฝุ่น
อีป้าพวกเนี้ย แหกปากอะไรกันนักหนากับอีแค่เด็กคนเดียว
โอ้ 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 โอ้
คุณพระ นก โทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไง เครื่องเนี้ย แข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอ มีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิ ดูแต่งตัวเขาสิ กล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะ แต่งตัวโบราณเต่าลานตีน ดูจากสภาพ ไม่แปลกใจหรอกที่โดนหลอก
พร เธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ยายนั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก เธอดูนี่ ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy A06 5G เครื่องเนี้ย นอกจากจะเร็วแรงแล้ว ยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพ แค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพร เครื่องนี้ราคาไม่ถึง 5,000 คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
ระวังหน่อยดิยายบ้า
ปล่อยฉันนะแต่อ่างฉันเหรอ นายเป็นใครมาด่าฉันว่าบ้า
คนอุตส่าห์ช่วยยังจะว่ากันอีก เอาไป ถ้าตกแตกจะมีปัญญาจ่ายไหมยายเด็กกระโปโลเอ้ย
อีตาบ้า
ฉันเบียดจะฟังเธอพูดแล้วยายเบอะไปดีกว่า
ฝากไว้ก่อนนะ ชาตินี้อย่าให้ได้เจอกันอีกเลย
บาร์บี้ ลูกสาวที่น่ารักของพ่อ หนูต้องช่วยพ่อนะ ถ้าลูกไม่แต่งงานกับคนนี้ พ่อไม่มีเงินไปใช้หนี้ไอ้พวกนั้น พวกมันมาฆ่าพ่อแน่ๆ
ในเมื่อไม่มีใครช่วยพ่อได้ หนูจะช่วยพ่อเอง แม้จะต้องแลกกับอิสรภาพของหนูทั้งชีวิตก็ตาม หนูรักพ่อนะคะ
เอาลูกมาแล้วเหรอ วันนี้หนูสวยมาก ผิวโกฉ่ำเลย พ่อขอบคุณจริงๆนะที่ลูกมา
ค่ะพ่อ
นั่นไงลูก คู่หมั้นของหนู เคน
พ่อ ถ้าคนนี้หนูไม่เอานะ ไม่เอานะ
บาร์บี้ลูกใจเย็นๆสิทำไมลูกรีบตัดสินคนจากภายนอกอย่างนี้ล่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะยายบ้า สันเพิ่งเซ็นเช็คให้พ่อเธอ10 ล้าน เธอต้องเป็นของฉัน
นี่นายแกล้งฉันใช่ไหม แค่เพราะฉันด่านายวันนั้นแค่นั้นเองเหรอ
ไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วฉันแอบมองเธอมาตลอดยายขี้มูก
นายว่าไงนะ
ฉันเปลี่ยนไปเยอะเลยสิ เธอจำไม่ได้ ตอนเด็กๆ บ้านฉันไฮโซมาก พ่อกับแม่เลยไม่มีเวลาให้ในทุกๆวันกว่าพวกท่านจะมารับฉันกลับบ้าน คนก็กลับไปบทโรงเรียนแล้ว ฉันนั่งร้องไห้คนเดียวบ่อยมากๆ แต่ในความโชคร้ายก็มียายขี้โมกคนหนึ่งวิ่งมาปลอบฉันทุกครั้ง ทั้งๆที่ตัวเองก็เสียใจไม่ต่างกัน ตั้งแต่วันนั้นฉันก็คิดกับเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันตกหลุมรักเธอ แล้วเธอก็ลาออกจากโรงเรียน ฉันพลิกแผ่นดินหาเธอ เป็นสิบสิบปี ไม่อยากจะเชื่อ ในที่สุดฉันก็เจอเธอ เป็นไงจำฉันได้ยัง
นายนั่นเอง มิทีน
ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นเคน
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะบาร์บี้ต้องคู่กับเคนไงล่ะ ขอโทษนะ ตอนเด็กๆ ที่เรียกเธอว่ายายขี้มูก โตมาเธอสวยมาก สมชื่อเล่นว่าบาร์บี้จริง
ๆ นายเองก็เปลี่ยนไปมากนะ เป็นเพราะเปลี่ยนชื่อด้วยมั้ง หน้าเลยเปลี่ยนไปด้วย
ฉันเห็นเธออยากได้สิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อวาน ของมันหายากมาก เหลือแค่อยู่อันนาช็อปฉันใช้เงินแก้ปัญหาเหมามาให้เธอ
โห cushion ตัวใหม่ล่าสุดของ Skintific สี Hot Pink ขอบคุณนะเคน
ได้ยินแบบนี้พ่อก็ดีใจ สรุปหนูสองคนแต่งงานกันนะลูก
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면
มาดูกันว่า TikTok Award 2025 ชวนอันนาช็อปไปทำอะไรบ้าง พวกเราสี่คนก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งหน้าทำผมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลย เพราะว่านัดช่างแต่งหน้าเอาไว้ นี่ก็จะเป็นชุดไปงานของเราสวยไหมทุกคน และเราก็มาถึงแล้วงานก็จะจัดที่วันแบงคอกงานเริ่มทุ่มครึ่งแต่เรามาตั้งแต่5โมงเพราะจะมาถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนดูกัน ก่อนเข้างานก็จะมีการสแกน QR code และผูก wristband ก่อน พอเข้ามาในงานแล้วก็จะมีป้าย TikTok ใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอิน ที่เหล่าครีเอเตอร์และอินฟลูทุกคนต้องถ่าย แล้วพวกเราก็มีรูปครอบครัวและรูปสวยๆมาฝากด้วย เราจะพาไปดูชั้นบนว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกบ้าง ดูสิทุกคน มีให้ถ่ายกับถ้วยรางวัล TikTok Award Thailand ด้วย คือเลิศมาก ในงานเขาก็มีอาหารแล้วก็ขนมให้ด้วย ขอบอกว่าขนมอร่อยมาก เราเจอพี่มินชี่ด้วยตัวจริงน่ารักมาก งานประกาศรางวัลใกล้จะเริ่มแล้ว พาไปดูบรรยากาศภายในงานกัน
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
แล้วก็จะมีการประกาศรางวัลแต่ละสาขา และมาถึงรางวัลที่ใหญ่ที่สุด TikTok Creator of the Year ขอแสดงความยินดีกับคุณโบกัญญารัตน์ recap งาน TikTok Award 2025 ปีนี้ บอกเลยว่า TikTok เล่นใหญ่มาก ขอบคุณ TikTok ที่เห็นถึงศักยภาพของช่องเรา สิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราทำคลิปสนุกๆ อย่างสร้างสรรค์ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
เอ้า ลูกค้าไม่เอาอะไรเหรอคะ
บ่มีของอยากได้สิไปเบิ่งร้านเจ๊อิ๋วดีกว่า
เอ้าบ่แม่นร้านเจ๊อิ๋วตัวนี้
นางเจ๊อิ๋วชีวิตนี้แกจะแย่งทุกอย่างไปจากฉันเลยใช่ไหม แบงค์ทำไมร้านนางเจ๊อิ๋วลูกค้ามันเยอะทุกวัน มันขายอะไร
นั่นสิเจ๊
ผมเอาโค้งอายสองขวดนะครับเจ๊อิ๋ว
ของผมลังหนึ่งนะครับ
ใจเย็นๆจ้า ตามคิวนะจ้า ได้ทุกคนจ้า
เอาให้แม่นำลังหนึ่งเด้ออีหลา เอาขึ้นรถให้แม่เลย
จ้าแม่ แต๊กแต๊กเร็วๆ ขนของขึ้นรถให้ลูกค้า
ครับครับครับเจ๊อิ๋ว
แม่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 พากันมาซื้อหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ร้านเจ๊อิ๋วมีหยังดีเดี๋ยวนี้
นี่เด้ มาซื้อยาทาหน้ายางโค้งอาย
ฮะ โค้งอายทาแล้วน้ำยางมันออกหลายบ่แม่
แม่นก็ได้โค้งอายร้านเจ๊อิ๋วนี่ล่ะช่วยชีวิตช่วงเปิดเทอมเบิดเงินนำลูกหลาย ดีแต่น้ำยางมันไหลดีกะสันบ่รอดแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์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 มึงยุ่งเอียงกับลูกค้าร้านเฮาวะ
ก็แค่ย่างมาเบิ่งซื่อๆบ่ได้บ่
ไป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 กลับไปเลยแมงวันอยู่ร้านเจพ่อนตูนไป
ไอ้แต๊กแกมาว่าอะไรลูกน้องฉัน แกนี่นิสัยไม่ดีเหมือนเจ๊แกเลยนะ
เอ้าเจ๊เจ้าร่วมเป็นแต่สั่งแท้
ใครที่ซื้อของร้านเจ๊อิ๋วน่ะ ระวังไว้นะ อย่าดีใจไปว่าได้ของถูก เพราะมันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ฮะ ของปลอม
นางเจ๊อิ๋วแกเตรียมตัวเจ๊งได้เลยอ่ะแบงค์รอบนี้ได้ยางกี่ถุง
15 ถุงครับเจ๊
อ่ะ นี่ส่วนเจ๊อิ๋ว20 ถุงนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจ๊อิ๋วครับ รอบนี้สวนเราได้ 20 ถุงครับ
สุดยอดมากจ้ะแต๊ก
ไอ้แบงค์สวนยางฉันเยอะกว่ายายเจ๊อิ๋วแต่ทำไมน้ำยางฉันจึงได้น้อยกว่ามัน แกกรีดยางยังไงฮะไอ้แบงค์
ก็น้ำยางมันไม่ออกจะให้ผมทำไงเจ๊
ชาตินี้ฉันจะไม่มีวันชนะยายเจ๊อิ๋วเลยหรือไง
รอบนี้น้ำยางของเราออกดีมากเลยนะครับเจ๊
ก็เรามีของดีไงจ๊ะแต๊ก
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าของดียายเจ๊อิ๋วมันคืออะไร
บ่ออกดีได้จั่งใด โขงอายเจ๊อิ๋วมหาโชคซะอย่าง หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา
ไอ้แบงค์ ไอ้แต๊กมันเอาอะไรทาใส่ต้นยาง
แอบแอบขีดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องหวนหวน
เจ๊ครับ
ยาทาหน้ายางของอาย นี่เหรอ เคล็ดลับน้ำยางไหลดีของยายเจ๊อิ๋ว
ใช่ครับเจ๊ ผมเห็นไอ้แต๊กทาทุกต้นเลยเจ๊
ไอ้แบงค์ รีบไปหาซื้อมาใช้เลย
ต้องไปซื้อที่ร้านเจ๊อิ๋วเท่านั้นนะเจ๊
ฮะ ไม่มีวันซะหรอก ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ โอ้ย ของก็ขายไม่ดี น้ำยางก็ไหลน้อย จะทำยังไงดีเนี่ย
พร
อิ๋ว มาทำไม ร้านฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ
ฉันได้ยินมาว่าบ้านกับรถของเธอกำลังจะโดนยึด
เธอนี่สอดรู้เรื่องของฉันจริงๆ เลยนะ
โขงอายมาแล้วครับเจ๊อิ๋ว
เอาโขงอายไปใช้เถอะนะพร อย่างน้อยเธอก็เป็นเพื่อนรักของฉัน ฉันไม่อยากเห็นเพื่อนลำบาก
เจ๊ครับ เจ๊ เจ๊ เจ๊ครับ ยางรอบนี้ได้ตั้ง 30 ถุงเลย ได้เพิ่มมาตั้งครึ่งต่อครึ่งเลยครับเจ๊
แบงค์ เราจะรอดแล้วนะแบงค์ เราจะรอดแล้ว
ผมจะไม่ตกงานแล้วใช่ไหมครับเจ๊ เย้
อิ๋ว
เอ้าพร
คือฉันจะมาขอบคุณเธอน่ะ ที่เธอช่วยฉัน
ไม่เป็นไรนะพร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนรักกัน
ฉันขอโทษนะ ที่คิดไม่ดีกับเธอมาตลอด
แต๊ก วันนี้ปิดร้านให้เจ๊เร็วหน่อยนะ เจ๊จะไปกินข้าวกับพร ปรับความเข้าใจกันตามภาษาเพื่อนรัก
ใครหน้าโทรมแต่ขี้เกียจแต่งหน้า มาทางนี้เลยค่ะ เจอครีมขี้เกียจตัวนี้มีเวลานอนเพิ่มอีกตั้ง 10 นาที มาเริ่ม บีบเนื้อครีมออกมาแล้วเกลี่ยให้ทั่ว นี่ดูสิ เกลี่ยง่ายเหมือนมันละลายไปกับผิวเลยอะ แห้งไว ไม่เหนอะไม่มัน ซึมเข้าผิวแล้ว ดูสิ ไม่ติดทิชชู่เลย ในวันที่รีบๆ ใช้เป็นบำรุง กันแดด และโทนอัพ ปรับผิวให้ผ่องขึ้น นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา และนี่คือข้างที่ทา ไม่ต้องลงคุชชั่นหรือรองพื้นใดๆ อีก ฟีลแบบว่าผิวดีขึ้นทันทีเลย ไม่หนาไม่โป๊ะ เบาสบาย จนลืมไปว่าทาครีมอยู่ เราว่านะ คนขี้เกียจแบบเราต้องมีครึ่งประเทศแน่นอน อย่ารอให้หมดก่อน